ก็มี ผู้หลั่งไหล เลื่อมใสกับปู่ก็ เข้ามาเปิดดวง กับปู่เด้อค่ะ ปู่สี่ศูนย์
เพิ่นว่ามาแม่ก็เลยมาว่าสิมา
เอาแม่สิไปประเทศใดแม่
ไปเกาหลี
โอ้
ไปหาลูกสาวหรือไปเฮ็ดงานเนี่ย
ไปเที่ยว
หรือว่าไปเฮ็ดงานปะก็จะไปเฮ็ดงานหยัง
ไปเที่ยวจักสองสามเดือนนี้แหล้วเนาะ
เออไปเที่ยวซื้อ
แห้งแห้ง โอ้ยปวดมาแม่ โอ้ย
ผู้เพิ่นมาเปิดดวงกับปู่เด้อค่ะนี่ มาให้ชมบรรยากาศนำกันเนาะ สำหรับคนที่ยังบ่เคยเห็นเด้อค่ะนี่ ก็ให้ชมเบิ่งบรรยากาศ ตอนที่เพิ่นเปิดดวงคร่าวๆเนาะค่ะ
วิสุงรักขณทายะ ติสรเนสห ปัญจศีลานิยาจาม
ยายขันเจ้า
ทุติยัมปิ
ทำอะไรบัว
ยัง วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนสห ปัญ
พอดีแม่ออกอยู่บ้านเพิ่นก็สิมาไหว้หัวหมูให้กับภูมิอยู่วัดปู่เนาะค่ะ เราก็เลยสิพามาชมบรรยากาศนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง จั่งสิ ขอโชคขอลาภ กับภูมิอยู่นี่นำกันอีกเทื่อหนึ่งสิได้เอา ธูปเนาะค่ะธูปตัวเลขมาจุดอีกเทื่อหนึ่งเนาะแม่ ขออนุญาตแม่จุดธูป ไอ้ ขอแนวทางให้กับพ่อแม่พี่น้อง นำแหน่เด้อค่ะแม่
จ้า
<laughs> แม่เพิ่นก็ใจดีเด้อค่ะ ไหว้หัวหมูก็มีผลไม้เนาะพ่อเนาะกับพันกอกยาบ่คะ
อืม
พันกอกยาเนาะจักกอกพ่อพันกอกยาห้ากอกบ่
สี่
สี่กอก เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนเราจั่งมาเบิ่งนำกันอีกรอบหนึ่งเบิ่งแม่ออกอยู่บ้านเพิ่นเฮ็ดนำกันเด้อค่ะ
เอา เอา
ภูมิเจ้าที่อยู่วัดปู่สี่ศูนย์แม่ออกอยู่บ้านเพิ่นมาไหว้ภูมิเราก็เลยสิมาเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะค่ะ แล้วก็สิพอเพิ่นจุดธูปจุดหยังแล้วเราจั่งสิขอ เลขกับภูมิอีกเทื่อหนึ่งเนาะห่าตัวเลขที่เราจะขอในมื้อนี้มันไปตรงกับเลขปู่
ฮะ เขาเดิน เอาวัน
เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แล้วท่านเด็กเองนะ มีมีปัญหา
ยังได้เข่าบ่ที่ไหวเอาอยู่ ฮะอ๋อแต่ว่าเขาใส่ได้อยู่ตัว ยังสิใส่บ่ได้ มันนอนอยู่ซื่อๆต้องใส่ทำงานก่อน เรื่องมาอย่าง
เพิ่นก็เริ่มไหว้แล้วเด้อค่ะ เราจั่งขอแนวทางนำกัน เพื่อภูมิเจ้าที่เพิ่นมาให้ตัวเลขเดียวกันกับปู่สี่ศูนย์ของเราเนาะค่ะ แม่ออกก็ไหว้อยู่ตรงนี้เด้อค่ะ อยู่พู้นปู่เพิ่นก็เปิดดวงให้กับผู้มีจิตศรัทธาอยู่เด้อค่ะ เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องฟ้าพารวยก็สิมา เบิ่งเลขธูปที่ขอภูมิเจ้าที่ปู่ขาวอยู่ที่วัดปู่สี่ศูนย์เด้อค่ะ ที่แม่ออกอยู่บ้าน เพิ่นมาไหว้ภูมิเด้อค่ะ เราก็เลยสิมาขอแนวทางกับปู่เนาะค่ะ เพื่อปู่ภูมิเจ้าที่อยู่นี่เพิ่นให้เลขตรงกับเลขปู่สี่ศูนย์เราเด้อค่ะ ก็สิมารับชมนำกันเด้อค่ะ ลุ้นไปนำกันว่าเลขธูปตัวเลขสิเป็นเลขหยังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นไปนำกันเด้อค่ะ ก็มีเลขห้ามาแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าอีกสองตัวสิเป็นเลขหยังเด้อค่ะ ในระหว่างที่รอธูปตัวเลข เราก็เบิ่งบรรยากาศนำกันก่อน มื้อนี้คนก็หลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อศักดิ์ก็มาแล้ว ดอกไม้มา ค่ะแม่ ปู่ล้างปากแล้วแม่ หลั่งไหลเข้ามาบ่ขาดสาย
ตอนมุเจ้าเจ็บมานี่ตอนบ่ายปู่จะปล่อยเด็กผลมันนี่มุเจ้าไปเนี่ยปู่จะ
เบิ่งอยู่ในกระสาเด้อกระเทียม
แม่ครัววัดปู่สี่ศูนย์ ตัวเลขที่สองก็มาแล้วเด้อค่ะ เลขสี่ มาลุ้นเลขที่สามนำกัน นี่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ชัดเจนแล้วเนาะค่ะ เลขธูปเฮาจุดได้ห้าสี่ห้าเลขสี่ห้าก็ตรงเลขปู่เฮาเด้อค่ะ เลขปู่สี่ศูนย์ก็มีเด้อค่ะสี่ห้าทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องให้ไปหาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอ้ย ตัวเลขก็มันตรงกับเลขปู่คักเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สี่ห้า สามตัวห้าสี่ห้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ตัวเลขตัวนี้ เอาคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับฟ้าพารวยในเด้อค่ะ จะได้มีกำลังแรงใจไปตามหาแนวทางตัวเลขเด็ดๆดังๆ พระอาจารย์ดังๆให้กับพ่อแม่พี่น้อง ไปหาเสี่ยงโชคเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนำกัน คลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องมีโชคมีลาภมั่นหมานเฮงๆรวยๆเด้อค่ะถูกหวยรวยเบอร์ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง